กลายเป็นข่าวร้อนสนั่นวงการบันเทิงหลังจากที่เบสท์ รักษ์วนีย์ได้เลิกกับตงตง เดอะสตาร์ก่อนที่สมรักษ์ คำสิงห์คุณพ่อของคุณเบสเองจะออกมาปล่อยบอมนะคะแฉพฤติกรรมฝ่ายชายสารพัดนอกจากนี้ยังมีคลิปพาคุณแจ็คแฟนฉันทัวร์บ้านแต่ก็มีช็อตที่โดนแซวบอกว่าโทรทัศน์ในห้องนอนหายไปไหนซึ่งเบสก็หัวเราะลั่นและบอกว่าช่างมันเถอะ อย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้คุณเบสเองเคยทำโฮมทัวร์บ้านเล่าว่าโทรทัศน์ในห้องนอนอดีตแฟนหนุ่มเป็นคนซื้อให้ล่าสุดคิวเท โอ็ปป้ายูทูบเบอร์ชื่อดังก็ทำคลิปตามใจเบสคำสิงห์ที่โสดแล้วหนึ่งวันครับพาไปกินอาหารเที่ยวเล่นในห้างเปซื้อของช้อปปิ้งให้แบบรัวๆก่อนที่เบสจะแซวว่าซื้อทีวีให้หน่อยสิคิวเทก็บอกว่าซื้อทีวีให้เห็นบ่นทีวีหายก่อนจะซื้อทีวีให้จริงๆจนเบสถามว่าสงสารหรอคิวเทก็เลยขำๆบอกเออสงสารนะงานนี้เบสคิวเททิ้งท้ายด้วยการร้องเพลงแรปรวมๆบอกว่าวันนี้ทั้งคู่พากันไปทำอะไรมาบ้างไม่ว่าจะเป็นการพาไปเที่ยวซื้อของต่างๆและคิวเทก็พาไปซื้อทีวีด้วยเพราะบ่นว่าทีวีที่บ้านหายก็เลยพาไปซื้อทีวีพร้อมกับบอกว่าครั้งนี้เบสดูมีความสุขครั้งก่อนเนี่ยดูเศร้ามากๆแล้วก็ทิ้งท้ายว่าโสดกันไปยาวๆเยี่ยว
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ